ตื่นเช้าวันนี้ หากหัวใจคุณได้ตื่น พร้อมธรรมะ ชีวิตทั้งวันจะเต็มไปด้วยความเบิกบาน ความสงบ และพลังใจที่จะพาคุณก้าวข้ามอุปสรรคทุกสิ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ สถานที่เล็กๆแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมะ ที่จะนำพาคุณสู่ความสงบความสุข และความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ที่นี่เรารวบรวมธรรมะอันเป็นอมตะคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ่ายทอดด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ฟังสบาย แต่ทรงพลัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คุณใช้ธรรมะเป็นแสงส่องทางชีวิตทุกวัน ไม่ว่าคุณจะกำลังท้อแท้ สับสน เหน็ดเหนื่อย หรือแสวงหาความหมายของชีวิต ช่องแสงธรรมส่องใจจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ การตื่นเช้าไม่ได้หมายถึงแค่ลืมตาขึ้นจากการนอนหลับ แต่คือการลุกขึ้นมาด้วยหัวใจที่สดใหม่ หากเราเริ่มเช้าวันด้วยความวุ่นวาย ใจเราจะวุ่นวายไปทั้งวัน แต่หากเราเริ่มเช้าวันด้วยธรรมะ ใจเราจะเต็มไปด้วยแสงสว่าง และความสงบที่ประคองเราให้ยืนหยัดได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจที่ถูกฝึกไว้ย่อมเป็นใจที่นำพาความสุขมาให้ การฝึกใจในยามเช้า เหมือนการตั้งเข็มทิศชีวิตให้ตรง วันทั้งวันก็จะตรงตามนั้น หากเราตั้งเข็มทิศด้วยความสุข ความสุขก็จะตามเรา หากตั้งด้วยความโกรธ ความโกรธก็จะครอบงำ ดังนั้น ยามเช้าอย่าเพียงแต่ล้างหน้าให้ร่างกายสดชื่น แต่จงล้างใจด้วยธรรมะ ด้วยสติ ด้วยความรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ให้ใจเราน้อมไปในความกตัญญู ขอบคุณชีวิตที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณร่างกายที่ยังทำงานเพื่อเรา และขอบคุณโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ตรงหน้า เมื่อเริ่มต้นด้วยความรู้สึกเช่นนี้ ความเบิกบานจะเกิดขึ้นเอง เราจะมองเห็นปัญหาน้อยลง เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวมากขึ้น ความทุกข์ที่เคยใหญ่ก็จะเล็กลง ความสุขที่เคยเล็กก็จะใหญ่ขึ้น นี่แหละคือการตื่นมาพร้อมธรรมะที่แท้จริง เพราะเมื่อใจเราตื่น ชีวิตทั้งวันก็จะตื่นตาม เบิกบาน และเต็มไปด้วยความหมาย ในยามเช้า ช่วงเวลาที่ฟ้ายังเงียบสงบ เป็นเวลาที่หัวใจของเราพร้อมที่สุดที่จะรับธรรม เหมือนผืนดินแห้งแล้งที่พร้อมจะซับน้ำฝน หากเราเริ่มต้นวันด้วยเสียงบ่น ใจเราจะเหี่ยวเฉาเหมือนดินแตกระแหง แต่หากเราเริ่มต้นด้วยคำภาวนา ใจเราจะชุ่มชื่นเหมือนได้รับน้ำหล่อเลี้ยงจากสายฝน ลองน้อมใจเบาๆ ภาวนาคำว่า พุทโธ ไปพร้อมกับลมหายใจ สูดเข้ารู้สึกว่า พุท ผ่อนออกรู้สึกว่า โธ ไม่ต้องบังคับไม่ต้องเร่งเร้า แค่ปล่อยให้ใจซึมซับไปกับจังหวะธรรมชาติ เพียงไม่กี่อึดใจ คุณจะสัมผัสถึงความนิ่งความสงบ และความเบาสบายที่แผ่วไหลเข้ามา พระพุทธองค์ตรัสว่าใจที่มีสติอยู่กับปัจจุบันย่อมไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีต และไม่หวั่นไหวไปกับอนาคต เพราะแท้จริงแล้วชีวิตของเราไม่ได้อยู่เมื่อวานและไม่ได้อยู่พรุ่งนี้ แต่ชีวิตทั้งหมดอยู่ใน เช้านี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ เท่านั้น หากคุณเริ่มวันด้วยใจที่ตั้งมั่น คุณจะมีพลังที่จะรับมือกับทุกเรื่องราว ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน ใจก็จะไม่แตกสลายง่ายๆ ไม่ว่าภาระจะหนักแค่ไหน ใจก็จะรู้จักวาง เพราะได้ฝึกฝนตั้งแต่เช้า การตื่นมาพร้อมธรรมะจึงไม่ใช่เพียงการฟังเสียงพระสวดหรือเสียงธรรมเทศนา แต่คือการให้หัวใจได้ปลุกตัวเอง ด้วยสติ ด้วยความเมตตา และด้วยปัญญา เมื่อใจตื่นแล้ว ความสุขก็จะตื่นขึ้นมาด้วย ความกังวลจะคลายลง ความโกรธจะเบาบาง และความเมตตาจะเบ่งบาน อย่าลืมว่าชีวิตทั้งวันจะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับว่า เช้านี้คุณเริ่มอย่างไร หากคุณเริ่มต้นด้วยความทุกข์ความทุกข์ก็จะขยายไปทั้งวัน แต่หากคุณเริ่มต้นด้วยธรรมะ ความสุขความสงบ และความสดใสก็จะขยายไปทุกช่วงเวลา เพราะทุกเช้าคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และทุกลมหายใจ คือของขวัญล้ำค่าที่เรายังได้รับอยู่เสมอ การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แต่ขอเพียงทำด้วยใจที่ตั้งมั่น แม้เพียงไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนพลังชีวิตได้ทั้งวัน ซากุระเมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นมา ก่อนจะหยิบโทรศัพท์หรือคิดถึงภาระหน้าที่ ลองน้อมใจกล่าวเบาๆในใจว่า ขอบคุณที่วันนี้ยังได้หายใจ ขอบคุณที่วันนี้ยังมีโอกาสทำความดี ขอบคุณที่วันนี้ยังมีโอกาสแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปเมื่อวาน เพียงคำขอบคุณเล็กๆ จะปลุกพลังเมตตาในใจให้เบ่งบาน และเมื่อหัวใจเต็มไปด้วยความกตัญญู ความทุกข์ก็จะอ่อนแรงลงเอง ซากุระหลังจากนั้น ลองนั่งนิ่งๆ เพียง3 นาที หลับตาเบาๆ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ภาวนาคำว่า พุทโธ หรือ ยุบหนอพองหนอ ตามจังหวะลม เพียงสั้นๆ แต่จะทำให้ใจไม่วุ่นวายตั้งแต่เช้า ซากุระหากมีเวลา คุณอาจสวดมนต์สั้นๆ บทไหว้พระหรือบทเมตตาภาวนาให้ตนเอง และผู้อื่นมีความสุข อธิษฐานให้วันทั้งวันเต็มไปด้วยความดีงาม เหมือนเป็นการเชิญพลังแห่งบุญมานำทางชีวิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนำสุขมาให้ ดังนั้น เช้าที่คุณได้ฝึกใจด้วยธรรมะ คือเช้าที่คุณได้วางรากฐานแห่งความสุข เมื่อคุณออกจากบ้าน หรือเริ่มทำงาน ใจคุณจะมั่นคงกว่าเดิม จะไม่หวั่นไหวง่ายๆต่อคำพูดหรือเหตุการณ์รอบข้าง เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงดิน ต่อให้ลมพายุพัดแรงเพียงใด ก็ไม่โค่นล้ม ตื่นมาพร้อมธรรมะคือการตื่นมาพร้อมความตระหนักรู้ ตื่นมาพร้อมความเมตตาและตื่นมาพร้อมปัญญาและนี่คือกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันที่เปี่ยมด้วยพลัง เพราะทุกเช้า คือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ทุกเช้าคือบทเรียนที่ธรรมะพร้อมจะสอนเรา และทุกเช้าคือของขวัญที่พระพุทธองค์มอบให้เราผ่านลมหายใจที่ยังดำเนินอยู่ บางครั้งเราอาจคิดว่าการตื่นมาพร้อมธรรมะ ต้องใช้เวลานั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ต้องสวดมนต์ยาวนาน ต้องไปวัดทุกวัน แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์สอนไว้ว่า ความสำคัญอยู่ที่ใจมิใช่พิธีการ ซากุระหากใจคุณตื่นมาแล้วรู้จักวางความโกรธ ใจคุณก็เบิกบาน ซากุระหากใจคุณตื่นมาแล้วรู้จักให้อภัย ใจคุณก็เป็นอิสระ ซากุระหากใจคุณตื่นมาแล้วรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว ใจคุณก็เต็มไปด้วยพลังบวก สิ่งเหล่านี้คือธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ต้องไปค้นหาที่ไหน ไม่ต้องรอใครมาสอน เพียงแต่เราจะเปิดใจรับหรือไม่ และเมื่อใจได้ซึมซับธรรมตั้งแต่เช้า คุณจะสังเกตได้ว่าโลกทั้งวันนั้นเปลี่ยนไป ปัญหาที่เคยหนัก กลับดูเบาลง คำพูดที่เคยทำให้โกรธ กลับกลายเป็นเพียงเสียงลมพัด ความกังวลที่เคยทำให้นอนไม่หลับ กลับถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจและความสงบ เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือสิ่งที่กำลังหายใจอยู่ในตัวคุณ คือความเมตตาที่คุณมอบให้ผู้อื่น คือรอยยิ้มที่คุณให้กับโลก และคือการตื่นรู้ที่คุณเลือกในทุกเช้า และเมื่อใครสักคนถามคุณว่า คุณทำอย่างไรจึงดูสงบ ทำไมดูมีความสุขแม้เจอเรื่องยากๆ คุณอาจยิ้มและตอบเบาๆว่า เพราะฉันตื่นมาพร้อมธรรมะ นี่เองคือคำตอบที่ไม่มีสิ่งใดมาเทียบได้ เพราะผู้ที่ตื่นมาพร้อมธรรมะ คือผู้ที่ตื่นมาพร้อมชีวิตใหม่ พร้อมใจที่สว่างไสว และพร้อมก้าวเดินไปด้วยพลังแห่งปัญญาและความรัก การตื่นมาพร้อมธรรมะไม่ได้หมายความว่า เช้าวันนั้นจะไม่มีปัญหา ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับคนที่ทำให้ไม่สบายใจ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอกับงานที่หนักหน่วง แต่ต่างกันตรงที่ ผู้ที่ตื่นมาพร้อมธรรมะจะมองเห็นปัญหานั้นด้วยสายตาแห่งปัญญา จะรับมือกับคำพูดที่ทำร้ายใจด้วยความกรุณา และจะยอมให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเข้าใจในไตรลักษณ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โลกนี้ไม่ใช่ของเรา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย การที่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมากเกินไป ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ แต่เมื่อใจเราวางได้ ใจเราก็เบา และเมื่อใจเบาความสุขก็เข้ามาแทน ส่องแสงแวววาวการตื่นมาพร้อมธรรมะในทุกๆวัน จึงไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นเช้าใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เสมอ เป็นการยืนยันว่าวันนี้ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนเมื่อวานที่เต็มไปด้วยความโกรธหรือความเศร้า แต่จะใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ความสงบ และความเมตตา เมื่อคุณลองทำบ่อยๆ คุณจะเห็นว่าใจที่ตื่นมาพร้อมธรรมะไม่เพียงเปลี่ยนตัวคุณเอง แต่ยังเปลี่ยนโลกทั้งใบที่คุณมองเห็น เพราะความจริงแล้วโลกภายนอกอาจไม่เคยเปลี่ยน แต่ใจที่มองโลกต่างหากที่เปลี่ยนได้ทุกเช้า บางครั้งเราอาจเผลอตื่นขึ้นมาแล้วใจเต็มไปด้วยความกังวล เต็มไปด้วยความกลัว หรือเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่หากเราหยุดสักนิด สูดลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติ และระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง คุณจะพบว่าความกังวลที่ใหญ่โตเหมือนภูเขา จะค่อยๆเล็กลง เพราะเมื่อเราตื่นมาพร้อมธรรมะ เราจะเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริง ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงชั่วคราว ทั้งสุขและทุกข์ก็เหมือนเงาที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ซากุระการยอมรับความไม่เที่ยง ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่เป็นการวางใจอย่างอิสระ เมื่อเรายอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ใจเราก็ไม่ต้องแบก ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทรมาน และนั่นเองคือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องรอใครมามอบให้ ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ที่จะดีกว่า แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ในลมหายใจนี้ ส่องแสงแวววาวจำไว้เสมอว่า เช้าวันนี้เป็นโอกาสใหม่ที่ธรรมะมอบให้เรา โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โอกาสที่จะเลือกความสงบแทนความฟุ้งซ่าน เลือกความเมตตาแทนความโกรธ เลือกการให้อภัยแทนการจองเวร และเมื่อคุณเลือกแบบนี้ทุกเช้า ใจคุณจะค่อยๆเต็มไปด้วยพลังแห่งเมตตาและปัญญา ชีวิตทั้งวันของคุณจะไม่ใช่การดิ้นรนท่ามกลางความทุกข์ แต่จะเป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความสงบและมั่นคง เพราะแท้จริงแล้ว คนที่ตื่นมาพร้อมธรรมะคือคนที่ได้พบกับเช้าที่แท้จริง และเมื่อใจคุณเบิกบานในเช้าแรก ทั้งวันของคุณก็จะเต็มไปด้วยแสงสว่างเช่นกัน เมื่อเราตื่นมาพร้อมธรรมะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก่อนสิ่งอื่นใด ก็คือใจของเราเอง ใจที่เคยเร่งรีบ ใจที่เคยกังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ใจที่เคยติดอยู่กับอดีตที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ จะค่อยๆเบา ค่อยๆคลาย การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยธรรมะ ก็เหมือนกับการชำระล้างฝุ่นที่เกาะอยู่ในหัวใจ ทำให้ใจสะอาดขึ้น โปร่งขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ เพราะต่อให้โลกภายนอกยังเหมือนเดิม คนรอบข้างยังเหมือนเดิม งานยังหนักเหมือนเดิม ปัญหายังไม่หายไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วคือวิธีที่เราเผชิญมัน เมื่อใจมีธรรมะ เราจะมองปัญหาเป็นเพียงบทเรียน มองความทุกข์เป็นเพียงครู มองอุปสรรคเป็นเพียงเครื่องฝึกใจ แล้วเราจะไม่ท้อ ไม่ถอย ไม่จมอยู่กับความสิ้นหวัง ซากุระการตื่นมาพร้อมธรรมะจึงไม่ใช่เพียงแค่การฟังคำสอน แต่คือการใช้ชีวิต ในทุกลมหายใจ เป็นการเริ่มต้นวันด้วยปัญญาและสติ และลงท้ายด้วยความสงบและเมตตา เพราะหัวใจที่เริ่มต้นวันด้วยธรรมะ ย่อมเป็นหัวใจที่เปี่ยมด้วยความสว่าง ความอ่อนโยน และความแข็งแรง และหัวใจแบบนี้เองที่จะพาชีวิตทั้งวันของเราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับคลื่นลมแห่งโลก ในท้ายที่สุดนี้ ชีวิตของเราก็เป็นเพียงการเดินทางสั้นๆ ระหว่างลมหายใจแรกกับลมหายใจสุดท้าย สิ่งที่เราพบเจออาจมากมาย มีทั้งความสุขและความทุกข์ มีทั้งสิ่งที่สมหวังและผิดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีสิทธิ์เลือกได้เสมอก็คือเราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจแบบไหน หากเราตื่นขึ้นมาแล้วใจเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ชีวิตทั้งวันก็จะวุ่นวายตาม แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วใจเต็มไปด้วยธรรมะ ความสงบ ความเข้าใจ และความเมตตา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร หัวใจเราก็ยังยืนหยัดได้ การตื่นมาพร้อมธรรมะจึงไม่ใช่แค่การฟังเสียงหรือคำสอน แต่คือการตัดสินใจเลือกชีวิตที่ดีกว่า ลึกซึ้งกว่า และมีคุณค่ากว่า เพราะสุดท้ายแล้ว โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในใจของเรา เราสามารถเปลี่ยนได้เสมอ และเมื่อใจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยน ขอให้ทุกเช้าของคุณ เริ่มต้นด้วยธรรมะ และขอให้ทุกวันของคุณจบลงด้วยความสงบ และปิติในหัวใจ นี่คือพรที่แท้จริง พรที่คุณให้ตัวเองได้ทุกเช้า โดยไม่ต้องรอใคร ซากุระ